ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม perthคิดซ่ากันอีกแล้วนะ วันนี้ผมก็จะมา เล่น Ark Mobile กันอีกแล้วนะครับผมวู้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 ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็จะมาทำแบบเลื่อยเปื่อยไปตามปกตินะ โอเค ไปทำอะไรดีไปเคลียร์หน้าบ้านดีกว่า ไปเคลียร์ ได้เคียวตัดหญ้ามาใหม่นะ จึ๊บปตัด รู้หรือเปล่าว่าซาโคซูคัสของผมเนี่ยเอเคอะ ไอตุ๊กเคน้อยเนี่ยมัน damage ตั้งประมาณ300เลยนะโหยังเยอะ แล้วเหยื่ออะไรต่อไปอันนี้ไม่ โอเคอันนี้อาจจะได้อยู่นะ มา <laughs> ตายเลยเป็นไงดาบเทพอะ เกมดี เป็นไง ฆ่าไปเรื่อยเปื่อย <laughs> ฆ่าไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยฆ่าไปเรื่อยเปื่อย เนี่ยไอพวกนี้คือไก่ KFC หมดเลยนะ อยากจะเลิกทำร้ายมันแล้วจะจับมัน ปึ๊บเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับผม โอเค ฟีด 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 อ้าวติดแล้วเหรอเนี่ย ไก่โดโด้เนี่ยติดเร็วมากๆเลยนะ ติดแบบไม่รู้จะติดยังไงเลยอะ ก็โดโด้ก็เป็นแบบสัตว์ที่มันน่ารักน่ารักนะ น่ารักแบบตอนเริ่มเกมก็เอาแบบ ต่อยให้มันแบบขึ้นสีม่วงๆนะแล้วก็ค่อยแบบ ไปหาเก็บผลไม้น่ะนะอย่างเช่นพวกนี้อันที่มันเป็นแบบพุ่มไม้อย่างเงี้ยเก็บนะ คือเราสามารถขี่มันด้วยได้ด้วยนะ โอเค โดโด นี่ไงที่ขี่โดโด แล้วก็ให้มันใส่ได้นะ คืออะไรเนี่ย โอเค เราขี่โดโด้ไม่ได้นะเนี่ยตอนนี้ มันต้องเป็นโดโด้ยักษ์ไม่ใช่เหรอ โดโด้ยักษ์หัวจะขี่ได้ มันคือเดดโดโด้นะ โอเค ตามมา ตามมา ช้าจังเลยเนี่ย ปึ๊บปึ๊บโอเค เอาไปอยู่กับพี่เขานะ เป็นไง ทรงผมหล่อเท่ โอเค ก็โยนลงไป โอเค จบ ต้องสร้างบ้านไปเรื่อยๆเลยนะเนี่ย นี่ทุกคนครับ ผมอะเคยดูไอ้นี่ด้วย เรื่องหนังเรื่องแบบ ไอ แอคแลกอะไรแอคติกที่มันมีไคจูนะ แบบผมอะดูทุกวันเลยนะ <laughs> โอ้โห แบบอย่างสนุกอะสนุกมากๆเลยนะครับ คือสนุกแบบสนุกมากอะสนุกจนแบบจะไม่รู้จะสนุกยังไงนะ <laughs> แบบสนุกมากๆ โอเค นี่คราฟไปเลยแล้วกรอกยา นี่ก็เป็นสมุนไพร จะปะอ่ะฮะ โอเค ได้ละได้ละ คือเราต้องกรอกยาให้มันนะ ก็เพราะว่าเราจะได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเพิ่มการสลบให้นะ กับไดโนเสาร์ คือไดโนเสาร์ทุกตัวก็จะติดค่าสลบไว้อย่างนั้นเลยนะ คือเอาง่ายๆก็คือแบบติดไปเลยนะ โอเค ซาโก้ ซาโก้อยู่ในน้ำก็ได้ อยู่ตรงน้ำเนี่ย เป็นจระเข้ก็ต้องอยู่ในน้ำเนี่ย นี่คือซาโก้เนี่ยมันจะมีหลายท่านะนี่ มีท่านี้ ท่าหมุนตัวแล้วก็ตึ๊บ อย่างนี้นะ โอเค แล้วการตั้งค่านั้นก็จะมีแบบพวกนี้นะนี่ นี่ คืออันแรกเนี่ยจะเป็นแบบที่มันจะเหมือนไอเนี่ย เป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ยนะ เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย ที่มันอยู่ข้างล่างนะเห็นไหม อะไร ไม่ใช่ลูกมือลูกต่อยนะ นี่ แล้วข้างล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเป็นแบบทำให้แบบมีปุ่มสองอันเนี้ย คือต้องเลือกปุ่มที่มันแบบไอเนี่ย L น่ะ L น่ะถ้าอันแรกเนี่ยมันจะเล็กมากเลยนะ โอเคให้ซาโก้พักก่อน คำรามหาว <laughs> โอ้โห400หมดไปไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาไก่โดโด้มาจับไว้ที่นี่เยอะๆเลยนะ หาก่อนหาก่อน โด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  โดโดหนูอยู่ไหน ตัวนี้ลูกเรานะ <laughs> มานี่มา ไปหาจับไก่โดโด้กัน เทอราโนดอน ไปกันไปหาจับโดโด้กัน โน่นตัวหนึ่งโอ้หลายตัวเลยนี่ โอ้ยโอ้ยไม่ตามมาไม่ต้องตามมาไม่ต้องตามมา โอ้ยจะตามมาทำไมเนี่ย ไม่ต้องตาม จะมาจับไอ้นี่โดโด้ไปจับโดโด้ ตัวนี้กับตัวนี้โอ้โห เอาตัวนี้แล้วกันนี่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้น่ารัก ตัวนี้มันน่ารักนะ แล้วก็จับกอกยาไปเลย <laughs> จับกอกยา แล้วก็นี่พืช อย่างนั้นเราต้องเอาไอ้นี่กอกนะ ปึ๊บ เอาได้แล้วเหรอ ต้องซื้อไอ้นี่เพิ่มว่ะ โอเคนี่ต้องซื้ออันนี้เพิ่มนี่ อันนี้ด้วย อันนี้ไม่ต้องหรอก แล้วก็ซื้ออันนี้ด้วยนี่อันนี้หมดไปแล้วเนี่ย ก็ซื้อไปเลย อันนี้ด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้นะ โอเคไปกันโดโด ซาโก้ซาโก้ แล้วเทอราโนดอนนะ เอา เทอราโนดอนอ๋อ ทุกคนสงสัยไหมว่าทำไมผมไม่พูดคำหยาบก็เพราะว่ามันไม่ดีนะ มันไม่ดี ผมก็เลยไม่พูดนะ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ย กินไข่กันกินบวกเลือด ซาโก้มานี่ดิ ซาโก้ทำอะไร ซาโกสุคัต ซาโก้ โอ้ย จับโดโด้ทำไมเนี่ย มันจะจับโดโด้ยักษ์จากตรงไหนก็ไม่รู้ นี่ถ้าคุณผู้ชม คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าโดโด้ยักษ์จับตรงไหนนะ เดี๋ยวผมจะมาทำนะ ผมก็จะมาจับให้ดูแล้วก็มันจะมาขี่ด้วยนะ ก็คอมเมนต์มาด้วยนะว่าใครแบบเจอโดโด้ยักษ์ตรงไหนนะผมจะได้ไปเจอได้นะ แบบว่า สิ่งมันสิงสถิตอยู่ตรงไหนเนี่ยนะ ประมาณนั้นนะ เทอราโนดอนเนี่ยไม่ขยับเลย เอ้ยเป็นลูกปั้นไปแล้วมันเนี่ย <laughs> ลูกปั้นไปแล้วไปเนี่ย เออ อุ้ย <laughs> โอเค อ่ะซาโก้ซาโก้ซาโก้ ซาโก้ ดีดีดิ <laughs> ไปไหนน่ะ มานี่ โอเค มาตกปลาได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ เอออะไรเนี่ย ทำไมภาพมันเป็นอย่างนี้ โดโดยังอันนี้ได้แล้วเนี่ย ตึบปะตึบอ่ะฮะ เดี๋ยว ตึบขี่หลักซาโก้ เดี๋ยวนะ ไปหาจับโดโดเลื่อยเปื่อยดีกว่า อุ้ยซาโก้ ซาโก้ซาโก้หนูซาโก้ ลงมาดีๆลงมาดีๆแล้วขี้ใส่บ้านด้วยเนี่ย ทำไมต้องขี้ใส่บ้านด้วยเนี่ย เกลียดขี้ ฉันเบื่อขี้ ฉันขี้เกียจเก็บขี้แล้ว จะ ในตัวเมีย ดีมาเนี่ย มานี่ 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 เร็ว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  ตัวนี้โอเค เทอราโนดอนก็ยังไม่หยุดบินเลย เอามาอยู่บนบ้านนะ นี่เล่นมาประมาณ 10 นาทีแล้วมันยังไม่มืดเลยนะเนี่ย อุ้ย ตกใจ มานี่ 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 โห วิ่งไวมาก ซาโก้วิ่งไวมาก ไอ้ตุ๊กเคเนี่ย ตุ๊กเคโลกผมเนี่ย ตัวนั้นปึ๊บ ปึ๊บ อาจจะ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ นี่ โอเค ออกเดินทางกัน เดี๋ยวค่อยมาเนี่ย ซาโก้วิ่ง มันวิ่งไวอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นผมขี่เทอราโนดอนแล้วกันนะ วิ่งมัน ซาโก้วิ่งไวอยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมพา เอ้า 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 เฮ้ย เฮ้ย รีบตามมาดิ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถือตัวไหนดี ถือตัวนี้แล้วกันนี่ เดี๋ยววินบินรอบทำไม <laughs> ได้เหรอเนี่ย มันได้จริงดิ มันได้เหรอ เอ้า อะไรเนี่ย ไม่ วิ่งอะ วิ่ง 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 มาเร็วสิ อ๋อ come on come on come on man come on กี่ตัว สองตัว เอ้า โดโด้ ไอโดโด้ว่า โอ้ย เสียดายว่ะ อันนี้เลือดเท่าไหร่เนี่ย ต้องแบบใช้มีดก่อน จุบ จุบ ใช้ดาบไปก่อน จุบ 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 มันเลือดน้อยๆ อย่างนี้ก็ค่อยต่อย นี่อย่างเช่นอย่างนี้ จะตายแน่เลย นั่นไง <laughs> เอออยู่ไหนนะอ๋อนี่ เออ เดี๋ยวผมจะไปหาที่เล็กละ โอเค โอเคไหม นี่คือโลกของไดโนเสาร์มันก็จะใช้ชีวิตอย่างนี้นะ เผื่อถ้าใครแบบไปติดอยู่ในโลกแบบเนี้ยคือแบบ คุณก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะพลาดไม่ได้เลย คือเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เกี่ยวกับไดโนเสาร์ทุกอย่างนะ แล้วก็การจับไดโนเสาร์การที่จะไอ้นี่ การที่จะปลิดชีพไดโนเสาร์การ craft ของอะไรอย่างนี้นะ เผื่อคุณติดอยู่ในเกมนี้ไง กับคนมาเล่นเกมนี้ไง ก็เลยมาดูคลิปเนี่ย มาดูได้นะ เอออันนี้ เออ สเตโก สเตโกเอาก็ได้อ่ะอ่ะอ่ะเอา มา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  ต้องให้มันเลือดน้อยๆก่อนว่ะ จึบพึบพึบ จึบ จึบ จึบประมาณนี้อ่ะ แตกเลย แตกได้ไงเนี่ย คือมันแตกได้ไงก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ขอสดก่อน <laughs> ทำเสียงน่าอร่อยเชียว มาเทอราโนดอนเราออกบินกัน คือเนี่ยผมอ่ะไม่เคยจับซาโก้กับเทอราโนดอนมาก่อนเลยนะ เนี่ยผมเรียกมันว่าตุ๊กเคนะเนี่ย เอาอะไรเนี่ย อะไรกัน นี่กวาดเรียบกวาดเรียบกวาดเรียบ Oh, come on.
ป้างห้อยแตกดิ <laughs> เรียบร้อยแตกเลย ยำ แตก แตกเลยครับ ยำ ยำ ซับขีด บินตามมาก็พอเราจะไปที่ป่าเรดวูดกัน เดี๋ยวค่อยมานอนทีหลังนะ ตอนนี้ผมอยากว่ายน้ำมากเลย เคยว่ายน้ำเร็วนะ ไม่เคยว่ายน้ำ อยู่บนหัวใช่ไหม เอ้า เทราโนดอนไปไหนอะ เอ้า หาย โถเอ้ย เทราโนดอนหายเหลือแค่ตุ๊กเคน้อยแล้วละ เหลือแค่พระเอกแล้วละ โอ้ย เสียดายว่ะ จะปะตะ โอ้ย แตกไปดิ แตกไปดิครับ นี่ มีอัลฟาด้วยนะเนี่ย อัลฟาแมลงวัน โอเค ไปกันเลย โอเคนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะ ลาก่อน เอ้ย บ๊ายบายครับ ผมอัพลงเลยนะ